FC แฟนคลับทั้งประเทศ
แห่คอมเมนต์
เดือดสนั่น
อ่า
เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับ
ค่ะ
นั่งไม่ติดพื้นแล้วสำหรับ FC ของสองสาวในตอนนี้นะครับ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์
ทำคายอ้อแผงฤทธิ์
เออ
เกิดอะไรขึ้น้บ่าวโจ้
โอ พี่น้อง
แผงฤทธิ์
วันนี้นะครับ
มาก
วันนี้สดสดร้อนๆเลย เพิ่งเกิดขึ้นเลย
ๆค่ะ ป๊าดขนลุกยังบ่หาย
แต่พูดถึงคายอ้อแล้วนะ พูดถึงคายอ้อก่อนที่จะไปเข้าข่าวเดือดข่าวนี้นะพี่น้องครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
โห
ขายอ้อตอนเนี้ย
กระแสคายอ้อคือแรงไม่หยุดจริง ๆ นะครับ ทะยานขึ้นสู่ 100 ล้านบาท
อ่า
ฝ่าทุกกระแสฝ่าทุกแบบว่าสถานการณ์จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น 1 มรสุมพายุเข้า ตอนนั้นแล้วก็
ใช่
2 สถานการณ์ที่
สถานการณ์บ้านเมือง
ปะทะกัน
อีสานใต้
กระทบกระทั่งกันระหว่าง
อืม
2 ประเทศเนาะ
ใช่
เรากับเพื่อนบ้าน อันนี้ก็
เรียกเป็นได้ว่าเป็น เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ รุนแรงแล้วก็เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
อือฮึ
แล้วก็
เพราะมันมี
คือสถานการณ์ความมั่นคงของประเทศอะค่ะ คือมันเป็นเรื่อง
แล้วมันก็มี การสูญเสียเกิดขึ้นด้วยไง
อาใช่ใช่ค่ะเหล่าผู้กล้าอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเขาร่วมไว้อาลัยให้กับเหล่าผู้กล้าทั้งหลายที่สละชีพเพื่อชาติฉะนั้นแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่ตรึงเครียดมากๆและ
อืม ครับ แล้วก็ศิลปิน ทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินของคายอ้อเองเนี่ย
อืม
แล้วก็ดารานักแสดงก็ต่างก็ร่วมที่จะออกมาเป็นกระบอกเสียงที่จะออกมา call out
ใช่ ผลักดัน
ที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็
อา
ให้กำลังใจ
ใช่ออกมาผลักดันเกี่ยวกับการช่วยเหลือในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านผู้อพยพหรือว่าเหล่าพี่น้องทหารที่ยังคงทำหน้าที่อยู่รักษาอยู่เขตชายแดนนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนตอนนี้กำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะเพื่อประเทศชาติทุกภาคส่วนเลยก็เลยเรียกได้ว่าเหมือนบ่าวโจ้บอกแหละมรสุมหลายๆอย่างที่เข้ามาในช่วงที่หนังปล่อยออกมาแล้วทีนี้
ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
ก็ฝ่าทุกมรสุมมาตอนนี้ทะยานขึ้น 100 ล้าน
อืม ขึ้น100 ล้าน คือตอนนี้ได้กำไรแน่นอนอยู่แล้ว
อาๆๆซึ่งต้องบอกเลยว่าหนังตรงเนี้ยเรามองเห็นถึงความตั้งใจของผู้กำกับ
ได้กำไรแน่นอน ผู้อำนวยการสร้างผู้สร้างผู้กำกับนักเขียนบทแล้วก็นักแสดงทั้งหมดเลย
ผู้สร้างใช่ผู้สร้างใช่ นักแสดงทุกคนเลยที่ร่วมด้วยช่วยกันออกมาทำเรื่องหนังเรื่องนี้ให้ดีมากๆถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เข้าถึงคอหนังในบางส่วนในบางช็อตในบางเรื่องแต่เชื่อว่ามากกว่า
อืม อือฮึ
80%ไคอ้อดีมากๆในส่วนที่
ครับ
80%อาจจะมีคอมเมนต์ complain คอมเมนต์ต่างๆติชมเข้ามาบ้างอันนั้นถือว่าเป็น แกนนำนำร่อง ในเรื่องต่อไปอาจจะมีเรื่องต่อไปก็เป็นไปได้
อืม ครับผม
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนั่นแหละพี่น้องครับบางคนอาจจะชอบมากบางคนอาจจะให้คำวิจารณ์เป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่
อืมๆใช่ๆๆ อือๆๆ
ความชอบของคนแล้วกันแต่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราภาคภูมิใจมากๆนั่นก็คือ
ค่ะ
คนอีสานของเราเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ผลักดันหนังคายอ้อมาจนถึงจุดนี้เนี่ยทำให้
ค่ะ
คำว่าคายอ้อทำให้คำว่าหมอลำ
เป็นที่รู้จักเป็นที่โจษจัน
ทำให้ความเชื่อของเราเนี่ย เป็นที่รู้จักเป็นที่อยากรู้จักด้วยแล้วก็เป็นที่แบบว่าทำให้ ภาคอื่นเขาสนใจแล้วก็ทำให้หนังเรื่องนี้มัน
ทำให้ภูมิภาคแต่ละภูมิภาคที่ไม่ใช่อีสานเนี่ยเข้ามาสัมผัสถึงความเป็นอีสานภาษาอีสานสื่อของคายอ้อว่าคืออะไรบ้าน
ไปได้ ครับ อือฮึ
ภาคอื่นๆเนาะบ้านอื่นอาจจะเรียกแบบอื่นแต่บ้านเราเรียกคายอ้ออย่างนี้ค่ะ
ครับ นั่นแหละอ่ะพูดมาถึงตอนนี้แล้วใครยังไม่ทันได้ดูนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับเข้าไปดูเถอะเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ภาคภูมิใจที่จะนำเสนอซะเหลือเกินเราภูมิใจมาก
เราชอบใน บทภาพยนตร์ที่ทำออกมาแบบว่า
อืม
เอฟเฟกต์อะไรก็ตามหรือว่าจะเป็นภาพเป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันสมจริงนะคะ
อืม อืม ครับ อ่ะโอเคเนาะมาถึงนี้นะไปดูนะครับคายอ้อต้องไปดูให้ได้นะครับก่อนที่หนังจะออกโรง
ค่ะ อ่า อ่า
เอาพูดมาถึงตรงนี้แล้วพูดถึงคายอ้อเราก็ต้องมาขอพูดถึง2ศิลปิน
ทำ แผงฤทธิ์มากเลยนะวันเนี้ย
2ดารานักแสดงในหนังคายอ้อที่ได้รับบทบาทเอาคนแรกที่เด่นๆเลยคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับบทเด่นอยู่แล้วแต่ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ด้วย บทบาทคือเขาเรียกว่าชีวิตจริงของน้องน้องก็เป็นตอนนี้วันนี้ ยกให้เป็นราชินีแห่งโชคลาภ
อ่า
ธิดาเทพธิดาแห่งโชคลาภแล้วกันครับ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ติดสอยห้อยตามมาจากน้องที่เป็นแฟนคลับนำพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล
ครับ
อีกคนหนึ่งนั่นก็คือน้องฮักแพง
จริง
อ่าอ่า
พูดถึงอุ๋งอิ๋งก่อนดีกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยวันนี้ก็ให้โชคแฟนคลับ
อ่า
FC เต็มๆเลยเห็นบอกว่าน้องไปล้วงไห
ล้วงไหล้วงไข่
น้องไปล้วงไหแล้วก็ได้เลขเนี่ยตรงๆเลยใช่ไหมพ่อการชัยยังบอกเลยว่าพ่อการชัยเสียดายเขาถูกกันทั้งประเทศพ่อการชัยไม่ได้ซื้อ
ค่ะ เลขล่าง เลขสองตัว
สองตัวสองตัว
<laughs> เลขสองตัวแต่บางคนเห็นเป็น 51ได้ไงเราเป็นเห็นเป็น 50
เลขท้ายสองตัวนะครับไง 50 เนี่ย 50อุ๋งอิงถูกกันทั้งประเทศแต่ข่อยบอได้ซื้อพ่อการชัยว่าพ่อการชัยนั่งเศร้าเลย <laughs>
ก็ถือได้ว่าเฮกันไปแบบว่าลั่นเลยแล้วก็50หาซื้อยากมากบอเจอลอตเตอรี่หมดเกลี้ยงเพราะว่า
ครับ อันไหม
คลิปเนี้ย
อันนี้กระซิบกระซิบอันไหมอันไหม
ไม่นะอ๋อแต่ว่าความหมายของเราก็คือว่าลอตเตอรี่อ่ะ
หรอ อ๋อ
เกลี้ยงเพราะว่าเขาได้ดูคลิปน้องอุ๋งอิง
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าน้องอุ๋งอิงใส่เสื้อคายอ้อแล้วล้วงไหพี่น้องเอ้ยแผงฤทธิ์ค่ะอ้วคุณลูก
อื ม โน
และ น้องฮักแพงอีกคน ที่วันนี้เหมือนกับว่านี่ไงเนี่ยเสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้เลย
เดี๋ยวเอาหาดิของอุ๋งอิงดูก่อน นี่เหรอ อ่าฮะเอ๊ะเราเห็นทางพ่อแม่อุ๋งอิง
นี่ไงนี่ไง
ได้โพสต์อยู่นี่ไงพี่น้องครับอ่ะขออนุญาตเปิดนะ
อ๋อที่เรา
คือไหน ไหนวะ
<laughs> ล้วงไหเลยไม่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนี่ไง
เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ตักน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยแปะคลิปไปด้วยแล้วกัน
อ่าฮะอ่าฮะโอเคโอเค
อ่ะพูดถึงน้องฮักแพงมาถึงตอนนี้
อืม
น้องฮักแพงเองเมื่อเช้านี้เห็นว่าบ่าวโจ้ไปแสดงความยินดีน้องฮักแพงถอยรถใหม่
อืม ป้ายแดง
ออกสี่ตัว
ออกในวันนี้พอดี
มาออกเลขให้แฟนคลับ FC อีก
ใช่ เลขทะเบียนอะไรรู้ไหม
เลขทะเบียนอะไร
0582หรือ0528ได้แหละ อ๋อ มาอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะขอ
ใครซื้อเป็นใครซื้อเป็น
เอาสี่ตัวเลยเนาะบนล่างเนาะ
ใครซื้อเป็นพี่น้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือเราเห็นตอนตั้งแต่เราทำภาพโพสต์อันข่าวน้องตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เรารู้สึกว่าเออเลขทะเบียนป้ายแดงของฮักแพงสวยจัง
สวยนะ เออสวยสวย
0528
อุ้ย
0528ป้ายแดงแดงๆเลย คือตรงๆ
แต่สาวสียอมรับตรงๆนะว่าไม่เห็นแต่บอโจ้บอกอยู่ว่าน้องน่ะ
เห็น เอารถใหม่
เอารถใหม่แล้วจะทำคลิปน้องก่อนที่จะถึง4
อืม
โมงเย็นนะ
อือฮึอืม
เราจะทำคลิปน้องแต่ว่าทำไม่ทันจริงๆวันนี้
อืม
เพราะว่าเก่งกันทั้งวันเลย
อืม เราเนี่ยเก่งเนี่ย
เราเนี่ยเก่งกระดาษนี่หมดไปหลายแผ่นแล้ว
ครับ
ทั้งแบบว่าทูบเนี่ยเต็มข้างบ้านหมดแล้ว
จน อ่ะฮะ ครับผม
ทูบตัวเลขนะ
จนล่าสุดนะครับบอสโจก็ทนไม่ไหวนะครับบอสโจถึงขนาดทนไม่ไหวโพสต์ถึง
ถูก
พี่อุ๋งอิงกับน้องฮักแพงเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ขายอ้อปังมากๆ
เนี่ยบอสโจบอกว่าทั้งอุ๋งอิงกับแมนฮักแพงกับเฮง อ๋อ FC ผู้ใดถือเลขเมาไข่อ้อ
อ๋อเสียดายเนาะบ่คือบ่ถือ
ได้เด้อ เริ่มต้นที่ 35,000 บาท นี่ไงบอสโจก็ได้โพสต์ภาพที่น้องฮักแพงได้ออกรถ
เขาคือบ่ถือว่ะ บ่าวโจก็เป็นอันแบบว่า ตาบ่มืดเนาะ
0528 เราเห็นอยู่แล้วก็น้องอุ๋งอิงเนี่ย น้องอุ๋งอิงที่ ล้วงไข่ใช่ไหม
มันบังเอิญหมอโจแสดงว่า
แล้วก็เลขมีเลขธนบัตรเนี่ยที่เห็น
คนที่ คน
อืม
050นะ
อืม
ก็คือใครที่ได้ดูนะจะบอกว่า ดูทั้งสองคนนะมันตรงกันถูกเยอะแน่
อือหือ จริง
แต่ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ไม่ถูก
ก็ ครับ
งวดหน้าตามใหม่ตามทุกคลิปตามทุก กิจกรรมของน้องๆแล้วกันเชื่อว่าทั้งสองคนนะคะเป็นเด็กที่น่ารักน่าสนับสนุน
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องการรำการทำงานอะไรเงี้ยน้องๆทำออกมาได้ดีมากแต่เรื่องดวงเรื่องโชคอะไรก็เป็นไปตามดวงเนาะพี่น้องบ่ถือกับบ่เป็นหยังติดตามต่อไปนะคะ
ครับผม อืม แล้วใครถูกบ้าง ใครได้โชคกับน้องอุ๋งอิง
บ่ยกมือที่
อืม
<laughs> ไม่ถูก
ได้ให้ใคร
<laughs> บ่โจนะอยากให้
ใครได้โชคกับน้องอุ๋งอิงบ้าง ใครได้โชคกับน้องฮักแพงบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่เลยนะครับผมน้องอุ๋งอิงวันนี้ก็มีข่าวดีก็คือ
คอมเมนต์ได้เลย
คว้ารางวัลดาวเมฆลานะครับสาขา
วัน เมขลาประจำปี นาง
นักร้องหมอลำ
หญิง
หญิงมหาชนไหม
มหาชน ค่ะ
แล้วก็น้องฮักแพงก็วันนี้ก็
ถอยรถ
ถอยรถใหม่ด้วยนะคะน้ำแรง
ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะค้ำคูณค้ำคูณนะลูกค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ขอให้ทั้งสองท่านนะครับ โด่งดังมีแฟนคลับรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
มีชื่อเสียง ค่ะ
แล้วน้องอุ๋งอิงเนี่ยดังอยู่แล้วแหละก็ขอให้ดังยิ่งๆขึ้นไป
ค่ะ
และตอนนี้กำลัง
ค่ะ
ก็คือเป็นว่าที่เศรษฐีนี เพราะหนังคายอ้อนี่ก็อาจจะแตะหลายร้อยล้านเลยแหละ
เพราะว่าน้องเองก็เป็นหนึ่งในผู้ส่วนอำนวยการผลิต
หนึ่งในหุ้นส่วน ครับผม น้องฮักแพงก็เหมือนกันเป็น
รักน้องอุ๋งอิงรักน้องฮักแพงก็อย่าลืมไปดูหนังคายอ้อด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ทั้งสองท่านนี้ก็คือเป็นศิลปินที่ รุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็เป็นเด็กที่
ไฟแรง อนาคตไกลเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นหลัง
อนาคต ไกล ครับผมแล้วก็จะสืบสานวัฒนธรรม
ค่ะ
ประเพณี
ค่ะ
หมอลำของเราเนี่ย ไปอีกนานครับ แสนนาน
ค่ะฝากน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ฝากหนังคายอ้อด้วยค่ะ
ครับ ขายอ้อด้วยนะครับ อย่าลืมต้องไปดูให้ได้เลยขายอ้อเนี่ย
อ่า
ไปก่อน
ไป
ยอมใจก่อนคอยบ่ถือ
ไปย้อมใจสัก12 ขวด
คือเจ้าหูบอกคอยผิดหวังย้อนหยัง เลขน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเราเห็นอยู่แล้ว
คอยเห็นเบิร์ด
ยิ่งน้องฮักแพงเราเพิ่งเห็นวันนี้เองข่าวเราก็ตัดไปลงอยู่แบบ
เห็นเบิร์ด เราก็เลยเหลือใจ
เฮ้ย ดวงเขาบ่มีเองแหละผู้ใดถือกับ
จริงๆเราก็ตามน้องแต่ดวงนั้นไม่มีแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งเสียใจไปโอกาสหน้ายังมี
ใครไม่ถูกนะครับ
งวดหน้ายังมีเด้อ
ใครไม่ถูกเราสปีชีส์เดียวกัน เราก็ งวดหน้าไว้ลุ้นงวดหน้า แต่สำหรับ
กินสีขาวนะอย่ากินสีเหลืองมันถูกกว่า
ใครที่เป็นเศรษฐีหรือใครที่ได้โชคก็ขอแสดงความยินดีด้วยทั้งหมดเลยนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับสำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้างวดหน้าครับ
ก็ยินดีด้วย ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคร
<laughs> สวัสดีค่ะ
ั บ